ไปนี่เขาไปลงอยู่กับ แต่สัญญาเกี่ยวไปแล้วก็
ไปรวยไปเที่ยวหนึ่งมื้อเช้า ไปรวยไปเที่ยวหนึ่งมื้อเช้า
ไปเรื่อย
เออ นี่งานน่ะ
ไปเขาไปเรื่อยเลย
อ๋อไปรวยเกี่ยวที่เออ
เนี่ย
แค่เที่ยวหนึ่ง นี่ มันจะยางขามาแต่ปืนขี้เหล็ก
เจ้าเช่า
เออ
นี่หนัง
เอากระยางขามาเดกะเกี่ยวเดฟังนั่นเด ก็เขาไปรวยเที่ยวหนึ่ง
ไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ว่าเขาจะเกี่ยว บอกว่ากูเลยไป ไปเดือน รถลงเงินเงิน
สิได้นำเขาบ่ล่ะ
เขาว่าเขาจะให้ยุดเนี่ย
เออ
โอ้โห เนี่ยไปเห็นไปเขา เลยมาลงน้ำลุงไผ่เนี่ย